เห็ดชิตาเกะและความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในห้องทดลอง คุณเคยคิดว่าจะมีวันหนึ่งที่เห็ด จะเป็นส่วนหนึ่งของคอมพิวเตอร์หรือไม่ ก็เห็ดชิตาเกะที่เราเคยรู้จักกันนั้น ก็อาจจะเป็นผู้นำทางในอนาคตในการพัฒนาคอมพิวเตอร์ที่มีความเหมาะสมกับสมองมนุษย์มากขึ้น นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยรัฐโอไฮโอได้นำเห็ดชิตาเกะมาพัฒนาเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่า memristor ซึ่งมีความสามารถที่เหมือนกับระบบประสาทของสมองคนเรียกว่า neuromorphic computing ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาความช้าและการใช้พลังงานสูงของคอมพิวเตอร์ดั้งเดิม แต่ทำไมต้องเห็ดชิตาเกะคำตอบคือ เพราะเห็ดชิตาเกะมีคุณสมบัติทางไฟฟ้าแบบธรรมชาติ ที่สามารถส่งสัญญาณคล้ายกับเซลล์ประสาทของสมองได้อย่างง่ายดายนอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ ต้นทุนต่ำ และทนต่อการขาดน้ำ และรังสีด้วย ทีมนักวิจัยได้ทดลองเพาะเห็ดชิตาเกะในห้องแลบแล้วนำโครงสร้างรากไมซีเลียมมาผ่านกระบวนการอบแห้ง และคืนความชื้นเพื่อปรับให้มีค่าการนำไฟฟ้าที่คงที่แล้วทดสอบการทำงานภายใต้แรงดัน และความถี่ไฟฟ้าหลายระดับ ผลการทดสอบแสดงว่าเห็ดชิตาเกะ memristor สามารถทำงานได้ที่ความถี่สูงสุด ราว 5,850 เฮิรตซ์มีความแม่นยำในการเก็บและเรียกข้อมูลถึง 90%และยังทนต่อการฉายรังสีได้ดี งานวิจัยนี้ชี้ว่าเห็ดชิตาเกะ memristor สามารถนำไปใช้ได้ในหลายด้านเช่นอุปกรณ์ Edge Computing ที่ต้องการชิปขนาดเล็ก และกินไฟต่ำ เทคโนโลยีอวกาศที่ต้องการความทนต่อรังสีสูง และอุปกรณ์ IoT และเฟิร์มแวร์ที่ใช้ในสภาพแวดล้อมสุดขั้ว แม้ว่าผลงานนี้จะยังอยู่ในระดับต้นแบบแต่ก็เป็นก้าวสำคัญในวงการ biocomputing ที่เปิดทางให้เราได้ใช้ทรัพยากร จากธรรมชาติแทนแรร์เอิร์ธและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ในระยะยาว ทีมนักวิจัยยังต้องพัฒนาต่อในด้านการย่อขนาดอุปกรณ์ และเพิ่มอายุการใช้งานของ memristor เพื่อให้เหมาะสมกับการนำไปใช้ในสภาพแวดล้อมจริง แต่สิ่งที่ชัดเจนอย่างแน่นอนคือเห็ดชิตาเกะที่เราเคยรู้จักกันนั้น ก็อาจจะเป็นผู้นำทางในการพัฒนาคอมพิวเตอร์ใหม่ๆ ที่มีความเหมาะสมกับสมองมนุษย์มากขึ้น และเป็นเทคโนโลยีสีเขียวที่ช่วยลดขยะอิเล็กทรอนิกส์ในอนาคต